สาระสำคัญของงานนายกเศรษฐาที่ลง
พื้นที่ภาคใต้วันนี้ค่ะ
ภาคใต้ นะฮะ ไปดูภารกิจหน่อย ภาคใต้ วันนี้
ภารกิจนะคะวันนี
สำคัญนี้เจอนายกมาเลเซี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เจอนายกมาเลเซีย
นายกนะคะมีการลงนามคำสั่งนายกเรื่องแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุขชายแดน ใต้นะคะโดยมีคุณฉัตรชัยบางชั่วรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ค่ะเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยนะคะแล้วก็มีคณะพูดคุยประกอบด้วยเลขานุการเลขาธิการต่างๆในพื้นที่ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศผู้แทนกระทรวงการยุติธรรมแล้วก็มีผู้แทนสำนักงานสมช.ด้วยนะคะแล้วก็อีกหลากหลายภาคส่วนที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงค่ะทั้งนี้คณะพูดคุยสันติสุขนะคะจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีการดำเนินการพูดคุยสันติสุขพื้นที่ชายแดนใต้กับกลุ่มเห็นต่างจากรัฐและก็ผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะอันนี้ก็เริ่มแล้วลงนามเรียบร้อยแล้ว
คือ ก็ยังคุยกันอยู่
ค่ะ
คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะแต่ยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะจบเมื่อไหร่ ก็คุยไป เพื่อที่จะให้ ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันถูกคลี่คลายลงไปนะ ขณะเดียวกัน เจอ นายกมาเล นะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วท่านนายกก็ ทวิต X นะฮะ เรียกทั้งสองอันนั่นแหละ บอกว่าตั้งใจมาติดตามงานที่เคยหารือไว้กับมาเลเซียระหว่างการเดินทางเช้านี้ก็คือว่าเรื่องมาลงไปที่สงขลานะฮะ หน่วยงานที่รับผิดชอบได้นำเสนอข้อมูลการลงพื้นที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อเตรียมความพร้อมในหลายๆประเด็นไม่ว่าจะเป็นการค้าชายแดนการลงทุนการท่องเที่ยวการเกษตรการแปรรูปอาหารฮาลาล การสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงคมนาคมนี่พี่สุริยะต้องไปด้วยสินะฮะตลอดจนเรื่องความมั่นคงก็เชื่อว่าการลงพื้นที่ในวันนี้จะยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียอย่าง
ใช่ค่ะ
แน่นอนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าพบไม่ใช่ท่าที่คงพบนายกมาเลเซียเนี่ยก็ต้องขอบคุณนายกมาเล เรื่องที่เราขอใช่ไหม
ใช่หลายเรื่องนะคะอย่างนายกบอกว่าเรื่องหนึ่งที่จะพูดคุยกันแน่ๆกับนายกมาเลเซียก็คือขอบคุณที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือตัวประกันคนไทยค่ะ
ขอ ใช่ฮะ
ที่ถูกฮามาสจับกุมไปนะคะเพราะว่าตอนนี้มีการปล่อยออกมาเป็นชุดที่3แล้วคุณผู้ชมคะแวะไปดูหน่อยละกันนะคะ
ฮะ
3วันชุดแรกตั้งแต่24พฤศจิกายนค่ะคนไทยก็ได้รับอิสรภาพมา10คนด้วยกัน25
ฮะ
4คนแล้วก็26นะคะอีก3คนตอนนี้รวมที่ ช่วยเหลือออกมาได้แล้วที่ได้รับการปล่อยตัวคือ17คนนะคะคงเหลืออีก15ค่ะ
ครับ ฮะ ส่วนการบ้านของนายกเศรษฐานะฮะที่ทางจังหวัดสงขลาเตรียมเสนอเอาไว้ที่บอกว่ามี4ข้อนะฮะดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ข้อที่ 1ฮะ
สี่ข้อคือ 1 เสนอรัฐบาลค่ะหารือมาเลเซียเร่งผลักดันโครงการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่นะคะบูกิตาฮิตัมเพื่อรองรับการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่สะเดาสงขลาค่ะ อันนี้ประเด็นแรก
ที่ 1นะ ประเด็นที่ 2
ข้อที่ 2 คือเสนอรัฐบาลเร่งรัดบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการขนส่งสินค้าผู้โดยสารข้ามพรมแดนระหว่างไทยและก็มาเลเซียค่ะให้อำนวยความสะดวกด้านการขนส่งคณะทำงานว่าด้วยการขนส่งข้ามพรมแดนไทยมาเลเซียแล้วก็ให้มีการจัดทำร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการขนส่งสินค้าและก็ผู้โดยสารนะคะ3คือเสนอรัฐบาลผลักดันให้เกิดข้อตกลงระหว่างประเทศค่ะอนุญาตคนไทย ขาออกเดินทางเข้ามาเลเซียผ่านเครื่อง Auto Channel เพื่อลดขั้นตอนการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรนะคะแล้วก็ผลักดันให้เกิดข้อตกลงระหว่างประเทศขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศสามารถเดินทางเข้าออกผ่าน Auto Channel เนี่ยโดยไม่ต้องมีการประทับขาเข้าหรือว่าขาออกอย่างเช่นสิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงค่ะอันนี้อยากให้กระตุ้นการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นข้อที่4คือเสนอรัฐบาลหารือมาเลเซียแก้ปัญหาด้านข้อกฎหมายเพื่อเพิ่มความคล่องตัวการปฏิบัติหน้าที่ของศุลกากรไทยนะคะ
ครับ
อันนี้คือ4ข้อที่ เสนอนายกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ขณะที่คิวงานของนายกเศรษฐาเนี่ยนะฮะไม่ได้แทงสนุกนะแต่ว่านายกเขาคิวทอง พอจบ ที่สะเดาสงขลาจบที่สุโขทัย แล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้ ประชุมครม.เสร็จยังต้องบินไปลอยกระทงที่เชียงใหม่ คือเชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะจริงความจริงเนี่ยนะถ้าเกิดว่า ลอยแต่ละจังหวัดเนี่ยลอยวันไหนก็ได้อะไรก็น่าจะดีนะเงินสะพัดเลยนะฮะเพราะถ้าลอยวันเดียวทั่วประเทศนี่
อ๋อ อ๋อค่ะ ไปเที่ยวได้ทั้งปีเลยค่ะ
ใช่ไหม คนก็จะแยกร่างไม่ได้ไง
ค่ะ
28เนี่ยไปลอยกระทงที่เชียงใหม่29นะฮะยังอยู่ที่เชียงใหม่ ดูปัญหาหมอกควันดูไปเถอะฮะผมก็เห็นทุกนายกเราไปดูฮะ แต่ก็แก้ไม่ได้30นะฮะลงจากเชียงใหม่มาแวะอุตรดิตถ์หน่อยนึง นี่ภาคเหนือตอนล่าง1 ธันวาคม30นี่ไปอุตรดิตถ์ไม่ได้บอกนะว่าไปทำอะไรฮะเนี่ย1 ธันวาคม ไปเยี่ยมชมโรงหล่อพระบูรณไทยที่พิษณุโลก นะฮะ แล้วก็3 ธันวาคม ไปอุดร อีสานนะหนองบัวลำพู อันนี้คือเตรียมประชุมครม.
ไปประชุมครม. สัญจรใช่ค่ะช่วงวันที่3กับวันที่4ธันวานะคะ
สัญจร นะ ฮะ กลับจากครม.สัญจรที่อุดรหนองบัวลำพูแวะโคราช
ค่ะ
ปากช่องเขาใหญ่ฮะ
ประชุมสัมมนาพรรคเพื่อไทยนะคะ
สัมมนาพรรคเพื่อไทยนะฮะ ทีนี้ก็ท่านนายกก็มีอะไรจะพูดก็พูดเลยนะฮะ ใครขออะไรไว้บ้างนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
สัมมนาพรรค
ได้หมดเลยค่ะ
สส
เราก็พร้อมทำข่าวเหมือนกัน
คนไหน สสคนไหนที่สมหวังนะฮะสสคนไหนที่ผิดหวังก็ไประบายกับนายกได้ ประชุม2 วันนะ
ค่ะ6 กับ 7 ธันวาคมนะคะ
6 กับ 7นะฮะ จบสัมมนาที่พรรค ก็ไปต่อวันที่9 ธันวาคมที่จังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือคิวของนายกเศรษฐานะฮะ